กี้คุณเห็นเรนูนครไหม
<laughs> สาวเรนูแต่อาจจะรุ่นใหญ่นิดหนึ่งนะคะ
นะครับ
ค่ะ
กลับมาเรื่องของชินวัตรหุ้นชินคอร์ปนะครับก็ของทักษิณชินวัตรนั่นแหละ
ค่ะ
ตกลงวันนี้ถ้าไม่พลาด กรมสรรพากรจะนำหมายไปปิดที่บ้านจันทร์สองล่าเพราะถือว่านี่คือที่อยู่สุดท้ายที่ได้แจ้งอย่างเป็นทางการของนายทักษิณชินวัตร
ค่ะ
นะครับส่วนหลังจากนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการตามกฎหมายไปแต่ก็แน่นอนขบวนการที่จะออกมาคัดค้านต่อต้านการยึดทรัพย์ของนายทักษิณชินวัตรมันต้องมีเป็นรายวันอยู่แล้วเมื่อวานนี้หนึ่งในทนายผู้ประวารณาตัวจะต่อต้านถึงที่สุดก็คือเรืองไกร
อืม
เรืองไกรนี่เขาฉายาอะไรนะนักร้องนะฮะคุณเรืองไกรลีกิจวัฒนะหอบเอกสารไปที่สรรพากรเลยนะไปแจ้งเตือนให้พิจารณายุติการเรียกเก็บภาษีนายทักษิณ
เอ๊ะนี่เราอยู่ประเทศเดียวกันป่ะคะเนี่ย
ประเทศเดียวกันประเทศเดียวกัน
กัน
ร้อนจะตาย พูดกันตรงๆเนี้ยผมรู้มุกคุณอะ ร้อนจะตาย
โอ้แกหนาวอะคะ
คือถ้าเป็นสุภาพสตรีนะ ผมก็อยากจะฟันธงไปว่าคนที่แต่งกายลักษณะนี้คือเพิ่งไปดึงหน้ามาแล้วเอาหนังไปรอไว้ที่คอก็เลยต้องปิดเอาไว้
นี่ บาดคอ
หรือเปล่า ไม่รู้ผมไม่รู้เคยมีคนก็พูดกันว่าคนที่ปิดอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ จริงหรือเปล่า
ยังไม่ถึงเวลา
อ๋อ
แล้วจะมาตอบ
อ่ะทีนี้เรืองไกรเขาไประบุข้ออย่างนี้บอกว่า ให้สรรพากรยึดตามคำพิพากษาของศาลฎีกาแผนกคดีอาญา
ค่ะ
ที่ยึดทรัพย์ทักษิณไปแล้ว สี่หมื่นหกพัน ล้านบาทและศาลภาษีอากรกลางก็บอกว่าการเรียกเก็บภาษีนายพันทองแท้กับนางสาวพินทองทาเป็นเรื่องทำไม่ได้
อือฮึ อือฮึ
คือคุณเรืองไกรเมื่อวานเนี่ยพูดแล้วงงๆนะครับผมก็พยายามที่จะทำความเข้าใจกับคุณเรืองไกรตั้งแต่เมื่อวานว่าตกลงแล้วคุณเรืองไกรจะพูดว่าอย่างไรคุณเรืองไกรก็จะเน้นอยู่ว่าหุ้นเนี่ยทางศาลฎีกาแผนกคดีอาญาบอกว่าเป็นของนายทักษิณชินวัตรดังนั้นไปเก็บภาษีจากลูกเขาไม่ได้แต่ว่าเมื่อสรรพากรเคยออกหนังสือประเมินไปที่พานทองแท้พินทองทาแล้วก็ถือว่าเป็นการเรียกเก็บภาษีไปที่ทักษิณด้วยเช่นกันเรืองไกรก็เลยบอกว่าแม้จะมีความพยายามเก็บภาษีทักษิณตามมาถ้าดูจากเอกสารราชการที่เกี่ยวข้องจะเห็นหลายประเด็นว่าทำไม่ได้เลยเช่นประเภทเงินได้ตามมาตราสี่สิบหรือศาลพิพากษาเพิกถอนการประเมินอายุความเลยกำหนดสิบปีไปแล้วเป็นต้นนี่คือคำของเรืองไกรที่เขาไปที่สรรพากร
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่สิ่งที่ถ้าบอกว่ายึดตามคำพิพากษาศาลฎีกาแผนกคดีอาญาเนี่ยต้องไปอ่านให้ชัดเจนว่าณวันนั้นศาลพิพากษาเป็นสองประเด็น
อือฮึ
หนึ่งยึดทรัพย์ทักษิณ สี่หมื่นหกพัน ล้านเพราะร่ำรวยโดยมิชอบ กับสองให้เรียกเก็บภาษีจากผู้ที่มีรายได้จากการขายหุ้นนอกตลาดรอบนั้น
อืม
ทั้งสองเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เขาพิพากษามาแล้วนะฮะ
ค่ะค่ะอีกเรื่องหนึ่งนะคะเราคิดว่าเรื่องนี้กำลังจะกลายเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรก็คือว่า
ครับ
มีการพิจารณากันของคณะกรรมการที่จะเปิดโอกาสให้มีการสอบครูผู้ช่วยเข้ามา
ครับ
ปกติแล้วคนที่จะสอบครูผู้ช่วยเข้ามารับราชการเป็นครูได้เนี่ยจะต้องมีคุณสมบัติคือมีใบอนุญาต
ตั๋วครูตั๋วครู
ตั๋วครูนะคะเหมือนตั๋วทนายตั๋ว
อืม
เป็นวิศวกรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ตั๋ว ฮะ อืม
ปรากฏว่าก่อนหน้านี้เนี่ยจะต้องมีตั๋วครูถึงจะมาสอบได้แต่ล่าสุดมีการพิจารณาของคณะกรรมการอนุญาตให้คนที่ไม่มีตั๋วครู
ครับ
จบปริญญาสาขาอะไรก็แล้วแต่ที่ต้องการเนี่ยเข้ามาสอบ ทำข้อสอบได้สอบผ่านปุ๊บก็ไปรับราชการ
ฮะ
แล้วเข้าไปอบรมความเป็นครูทีหลัง
ครับ
ทีนี้มันก็เลยเกิดการต่อต้านขึ้นมาเพราะว่ามองว่ามันมีความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นนะคะเมื่อวานนี้ถ้าจะสรุปกันก็คือมีความเคลื่อนไหวหลายทางเลยทีเดียวตั้งแต่ตอนเช้า เก้าโมงเนี่ยมีการเสวนากันที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ค่ะ
ครับ
นะฮะมีครูบาอาจารย์มีนิสิตนักศึกษาเนี่ยเข้าร่วมเสวนากันมากพอสมควรทีเดียวเลยนะคะ ในวงเสวนาเนี่ยอย่างท่านหนึ่งที่ไปร่วมพูดคุยด้วยคืออาจารย์ประพันธ์สิริสุเสารัตน์ประธานสภาคณบดีคณะครุศาสตร์ศึกษาศาสตร์แห่งประเทศไทย นี่อาจารย์บอกว่ามันดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับผู้เรียน
อืม
กับการที่เปิดโอกาสให้คนที่ไม่ได้ จบทางด้านครู
ฮะ
เข้ามาสอบแล้วได้เป็นครูเพราะว่ามันขาดความรู้ทางด้านการการสอนนะคะอยากให้ฟังอาจารย์ค่ะ
ครับ ฮะ
แต่เมื่อมีประกาศออกมาเช่นนี้ออกมาว่าใครก็ได้มาเป็นครู ทางสภาคณบดีเราก็ห่วงใยว่า เมื่อเขาไม่ได้มีการเรียนตามมาตรฐานที่กำหนด ไม่ได้มีมาตรฐานในการฝึกประสบการณ์ ไม่มีมาตรฐานในการบ่มเพาะจิตวิญญาณของความเป็นครู เรากำลังจะเสี่ยงสุ่มเสี่ยงหรือไม่ ที่จะให้คนเหล่านี้ลงไปสู่โรงเรียน สภาคณบดีไม่ได้รังเกียจสำหรับคนอื่นใดที่จะเข้ามาเป็นครูไม่ได้รังเกียจเลยและยินดีด้วย ถ้าท่านสนใจจะมาเป็นครูและมีความรู้ความสามารถ แต่เราเพียงแค่ว่าขอให้มา รับการอบรมพัฒนาให้เป็นไปตามมาตรฐานที่วิชาชีพกำหนด เพราะท่านจะเข้าสู่วิชาชีพครู ท่านต้องมีคุณสมบัติเป็นไปตามลักษณะของวิชาชีพครู
ฮะ
นอกจากนี้นะอันนี้คือเวทีของครูบาอาจารย์นะคะ
ครับ
ส่วนความเคลื่อนไหวของคนที่เรียนอยู่เนี่ย
อืม
ไม่ว่าจะเป็นนิสิตจากครุศาสตร์จุฬาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ
ครับ
จากศิลปากร
ฮะ
นะคะก็ แสดงจุดยืนว่าไม่เห็นด้วย การไม่เห็นด้วยของบรรดานิสิตนี้เขามองว่ายังไงรู้ไหมคะนิสิตนักศึกษาทุกวันนี้เรียนครุศาสตร์เรียนศึกษาศาสตร์ต้องเรียนทั้งหมดห้าปีนะคะ
ครับ ฮะ
เป็นปริญญาห้าปีไม่ใช่ปริญญาสี่ปีแล้ว
อืม
ที่เกิดขึ้นมาห้าปีก็เพราะว่ามองว่าจะต้องพัฒนาครูให้มีความรู้ความสามารถ
ครับ
เพราะนั้นจัดหลักสูตรจัดเต็มไปเลยห้าปีสี่ปีเรียนวิชาการอีกหนึ่งปีคือปีที่ห้าเนี่ยออกไปฝึกสอนค่ะคุณต้น
ฮะ
น้องๆเขาบอกอย่างนี้มันไม่ยุติธรรมนี่เขาเรียนห้าปีเรียนห้าปีไม่พอนะยังต้องไปสอบ เอาใบตั๋วครูก่อน
ครับ
ถึงจะไปรับราชการไปสอบเป็นครูได้
ฮะ
แต่เวลาคนอื่นเนี่ยจบปริญญาตรีเรียนแค่สี่ปี เสร็จแล้วก็ไปสอบได้เลย
ครับ
รับราชการได้และเข้ามาเรียนความเป็นครูทีหลัง
อืม
อ้าว
มันก็ไม่ไม่ไม่ค่อยยุติธรรมในสายตาเขาอะนะ
ไม่ยุติธรรมเอาในสายตาดิฉันก็ได้ไม่ต้องสายตาเด็กหรอก
<laughs>
ในสายตาดิฉันก็ไม่ยุติธรรมนะอันนี้มองกันในเรื่องความยุติธรรมอย่างเดียวเลยนะ
ครับ อ่าครับ
จริงๆแล้วคนที่กว่าจะสอบเข้าเป็นครูได้แล้วเรียนเป็นครูห้าปีเนี่ยไม่ควรจะต้องไปให้ไปสอบตั๋วครูแล้วนะคุณต้น
ถ้าจบมาก็น่าจะเป็นครูได้เลยถูกไหมอืม
ถูกต้อง ถ้าคุณเอาคนไปเรียนถึงห้าปียังไม่มีความสามารถเป็นครูนะคุณยุบคณะครุศาสตร์ไปเหอะ
เออน่าคิดน่าคิด
ในเมื่อเรียนสอนเข้ามาตั้งห้าปียังขาดคุณสมบัติข้อนี้ไม่ต้องสอนแล้ว
ฮะ ครับ
คนที่เรียนครุศาสตร์ควรจะเป็นครูได้เลยไม่ควรต้องไปสอบเอาตั๋วครูอีกต่อไปแล้ว
ฮะ
แต่ปรากฏอยู่ๆมาออกกฎหมายว่าใครก็ได้ไปสอบ ถ้าคุณทำข้อสอบผ่านแล้วคุณไปสอบตั๋วครูทีหลัง การเป็นครูเนี่ยมันไม่ได้ดูกันแค่ว่าสอนแล้วเด็กทำข้อสอบได้นะ
ครับ
คนที่เรียนอยู่ในห้องเรียนถ้าคุณเป็นครูโรงเรียนกวดวิชาเด็กกวดวิชาคือเด็กที่มีความมุ่งมั่นมีเป้าหมายชัดเจนคือเด็กที่จะเรียน
ฮะ
คุณก็แค่ต่อยอดให้เด็กที่มีความพร้อมให้ไปถึงฝั่งฝันเขาเท่านั้น
ครับ
แต่ทุกวันนี้เด็กในห้องเรียนมีเด็กที่ต่ำกว่าเกณฑ์เยอะยังไม่รวมถึงเด็กพิเศษเด็กออทิสติก ในห้องเรียนทุกวันนี้มีกี่คนที่อยู่กับพ่อกับแม่และมีกี่เปอร์เซ็นต์ละที่พ่อแม่แยกทางกันสารพัดปัญหาของเด็กที่อยู่ในห้องเรียน มันไม่ใช่ว่าคนเก่งวิชาการอย่างเดียวจะเข้าไปจัดการการเรียนการสอนในห้องได้นะคุณต้น
อืม
มันต้องเป็นคนที่มีความรู้ในการจัดการสังคมของเด็กทุกวันนี้เลืย
อ มอืม
เด็กในห้องเนี่ยมันมีความต่างกันสารพัดปัญหาสารพัดถ้าคนไม่มีความรู้ในการเรียนการสอนแบบครูอะความเป็นครูเนี่ย
อืมอืม
มันเข้าไปอยู่ในห้องเรียนไม่ได้
ฮะ
คุณกวดวิชาได้ค่ะ
อืม
แต่คุณเข้าไปจัดการปัญหาที่มันมากขึ้นเรื่อยๆในห้องเรียนไม่ได้
คือเป็นอาจารย์พิเศษชั่วครั้งชั่วคราวได้แต่รับมือกับกับนักเรียนเนี่ยมันต้องมีมีมีพื้นฐานมาก่อนถูกไหม
ปัญหาทุกวันนี้มันหนักกว่าปัญหาเมื่อก่อน
อืม อืม
ครอบครัวที่แตกแยกนะคะเด็กในห้องเรียนสารพัด
ฮะ ครับ
ปัญหาเด็กพิเศษ
ครับ
ในห้องเรียนเยอะมาก
อืม
เด็กสมาธิสั้น
อืม
การเรียนร่วมระหว่างเด็กปกติกับเด็กพิเศษ
อืม
คุณจะแก้ปัญหายังไง
อืม
ทุกอย่างมันต้องผ่านการสอนแบบวิธีการจัดการในโรงเรียนค่ะ
ฮะ
ไม่ใช่แค่วิชาการเลิศเท่านั้นนะคะ
ครับนะครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่มันต้องคุยกันในในวงกว้างพอสมควรสรุปว่าเขาก็จะมีการจัดการพูดคุยกันค่ะอาจารย์ประพันธ์สิริสุสาวรัตน์ที่เมื่อกี้เราได้ยินเสียงไปนะคะ
ฮะ ครับ
ก็ได้รับการนัดหมายเลยล่ะค่ะว่าคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสำนักงานกรรมการอุดมศึกษาเนี่ยก็จะเชิญมาพูดคุยกันนะคะเพื่อหาข้อสรุปให้ได้ในเรื่องนี้ค่ะ
ครับ นะครับซึ่ง ก็เดี๋ยวดูกันต่อไปแต่เมื่อวานอีกเช่นกันนะครับก็มีเรื่องหนึ่งซึ่งควรจะต้องรายงานเอาไว้ว่าที่กระบี่โรงแรมมาริไทม์พาร์คแอนด์สปารีสอร์ทเนี่ยเขาก็มีการเปิดเวทีสร้างความรับรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องของไฟฟ้าในพื้นที่ภาคใต้ไงครับโรงไฟฟ้าว่าจะเป็นอะไรยังไงแต่เขาไม่ได้เริ่มว่าโรงไฟฟ้าควรจะเป็นโรงถ่านหินหรือไม่ก็มาคุยกันมีประชาชนจากสี่จังหวัดห้าจังหวัดมาเพียบเลยนะพันกว่าคนเลยนะ
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจกว่าห้าร้อยนายรักษาความสงบเรียบร้อยทีนี้เราฟังทั้งสองฝั่งในฝั่งของผู้จัดเองพลโทปิยวัฒน์ก็บอกว่าอันนี้ก็ถือว่าเป็นการเสนอความคิดเห็นแต่ยังไม่ใช่ข้อสรุปแต่จัดขึ้นให้ทุกภาคส่วนเสนอความคิดเห็นกันแต่ในส่วนของประชาชนเองประสิทธิ์ชัยหนูนวลก็บอกว่ารู้สึกว่าครั้งนี้การจัดงานยังโน้มเอียงไปให้ทางด้านการให้ข้อมูลด้านเดียวแก่ผู้รับฟังก็ไม่ค่อยจะสบายใจเท่าไหร่นะครับแต่บรรยากาศก็เป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อยครับ
เข้าไปฟังอย่างเดียวนี่คะ
<laughs>
เข้าไปฟังอย่างเดียว
ฮะ
ใช่ป่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือมีอะไรก็พูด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 มา เขาก็แค่เอาข้อมูลไปรวบรวมก็เท่านั้นเอง
ครับ ฮะ ฮะนะครับอีกเรื่องหนึ่งซึ่งน่าจะเป็นเรื่องร้อนภายใน
นะคะ
สองสาม วันนี้แหละครับเพราะว่ากำหนดการที่สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสนชจะพิจารณาร่างพระราชบัญญัตินี้ก็คือวัน วันนี้วันที่อะไหรยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าวันมะรืนนี้สามสิบมีนาคมนี่แหละครับนั่นก็คือร่างพระราชบัญญัติปิโตรเลียมที่ตอนนี้ทางด้านของหม่อมอุ๋ยหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลออกมาร่างจดหมายเปิดผนึกถึงนายกรัฐมนตรีและสมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ใจความสำคัญคืออย่างนี้ท่านหม่อมอุ๋ยบอกว่าถึงแม้ตอนนี้แกจะไม่ได้เป็นรองนายกแล้วแต่แกยังตามเรื่องที่แกเคยเสนอเอาไว้อยู่เรื่องหนึ่งอย่างชนิดที่เรียกว่ากัดติดเกาะติดไม่ปล่อยเลยก็คือเรื่องของการพิจารณาผ่านพระราชบัญญัติปิโตรเลียมฉบับใหม่
ค่ะ
มันมีอยู่ข้อหนึ่งซึ่งเป็นใจความสำคัญแกบอกว่าร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้เกิดขึ้นจากการที่นายกรัฐมนตรีต้องการให้แก้ไขเรื่องของการทำสัมปทาน
ค่ะ
ให้เปิดกว้างมากขึ้นแล้วก็ไม่พยายามที่จะผูกขาดไว้กับบริษัทใดบริษัทหนึ่งหรือรายได้ที่จะเข้าสู่รัฐผูกขาดกับวิธีใดวิธีหนึ่งแกก็ไปทำมาเรียบร้อยปรึกษากฤษฎีกาเรียบร้อยนำเข้าเสนอต่อนายกรัฐมนตรีแต่ไปติดอยู่ชั้นนายกอยู่ประมาณสักเดือนหนึ่งหลังจากนั้นนายกก็เอาเข้าสู่ที่ครม.ในวันที่สี่สิงหาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เสร็จแล้วอีกประมาณสิบวันจะมีการนำเข้าสู่สนช ปรากฏว่านายกบอกว่าคุณช่วยไปคุยกับกรรมาธิการพลังงานก่อนได้ไหมก่อนที่จะเข้าสนชหม่อมอุ๋ยก็ไปพบว่ากรรมาธิการพลังงานนั้นมีหกคนเป็นนายทหารระดับสูงนอกราชการ
ค่ะ
ทั้งหกคนนี้บอกเห็นด้วยเลยกฎหมายนี้เอาเลยแต่ขอเพิ่มสักข้อได้ไหม
อืม อือฮึ
ทำไมไม่มีการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติขึ้นมาล่ะ
ค่ะ
หม่อมอุ๋ยก็สวนทันทีนะครับในจดหมายบอกว่าผมไม่เห็นด้วยแล้วผมก็บอกว่านี่ผิดเจตนารมณ์รัฐบาลที่นายกรัฐมนตรีบอกให้เปิดกว้างทำไมจะไปตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติได้อย่างไร
เออ
ผมก็ตอบกลับไปว่าไม่เห็นด้วยแล้วก็เสนอร่างนี้แหละเข้าสู่การพิจารณาของสนช ปรากฏว่าวาระแรกสนชรับนะครับ
อือฮึ
แต่พอถึงวาระสองและสามที่จะพิจารณากันในวันที่สามสิบมีนานี้แหละ
อือฮึ
มีการสอดแทรกเนื้อหาที่มาตรา สิบทับหนึ่ง เข้าไปว่าให้มีการตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมได้ หม่อมอุ๋ยบอกนี่คือประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของประเทศนี้เลยว่า ร่างกฎหมายผ่านวาระแรกแล้วไปแทรกเนื้อความสำคัญในวาระสองที่ไม่ได้เป็นนโยบายของรัฐบาลเข้าไปได้อย่างไร
เอ่อจริงๆแล้วเนี่ยเวลาที่กฎหมายผ่านเนี่ยนะคะถ้าสมมติว่ามีคนสงวน
ฮะ
ยติไว้
คำแปรยติ
คำแปรยตินะคะมันก็จะต้องเป็นประเด็นตั้งแต่วาระแรกคือวาระรับร่างหลักการใช่ไหมคะวาระที่สองก็คือจะต้องมีการตั้งกรรมาธิการพิจารณาและถ้าเกิดว่าเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็คืออยู่ที่ว่าสงวนการแปรยติหรือเปล่า
ถูกต้อง ครับ ฮะ
แล้วก็จะต้องเอามาคุยกันในที่ประชุมสภา
ครับ
ทีนี้ดิฉันสงสัยว่าไอ้มาตรา
สิบทับหนึ่ง
สิบทับหนึ่งที่บอกว่าให้ตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติได้เมื่อถึงเวลาสมควรเนี่ย
อืม ฮะ
มันมาในรูปแบบไหนคะในเมื่อมันไม่มีมาแต่แรกมันจะเข้ามาได้ยังไงถ้ามันมีมาแต่แรกมันต้องอยู่ตั้งแต่ในวาระรับหลักการ
คือ ใช่
ถูกไหมคะ
อันนี้ไม่มี อันนี้ไม่มีมาตั้งแต่วาระรับหลักการถ้าคุณ
ไม่มี และใส่เข้ามาได้ยังไงเพราะว่าถ้าใส่เข้ามาแต่แรกเนี่ยอาจจะไม่ผ่านการรับหลักการก็ได้นะคะ
ใช่ก็คือ
ถูกไหมคะ
ถ้าคุณไปดูจดหมายที่หม่อมอุ๋ยเขียนนะแกอธิบายชัดมากเลยว่าจริงๆแล้วกฎหมายฉบับนี้หลังจากที่คุยกับกรรมาธิการพลังงาน
อือฮะ ก็ตกไปแล้วนี่
แล้วตัวแกก็หลุดออกมา
อือฮึ
พอหลุดออกมารัฐมนตรีพลังงานคนต่อไปเนี่ยก็เสนอร่างวาระเสนอพระราชบัญญัติฉบับนี้เข้าสู่สนช
อือฮึ
ก็ยังไม่มีอะไร
ค่ะ
แต่แล้วอยู่ๆเนี่ยรัฐบาลก็บอกว่ากรรมาธิการพลังงานเนี่ยได้เสนอกรรมาธิการพลังงานคือที่มีทหารหกคน
ค่ะ
ได้บอกว่าให้เสนอกฎหมายคู่กันมาอีกฉบับหนึ่ง
เอาไอ้เนี่ย ค่ะ
ซึ่งมีเรื่องของ บรรษัทพลังงานแห่งชาติ บรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
อืม
เสร็จแล้วเนี่ยกฤษฎีกาบอกไม่เอา
อืม
ไม่เอากฎหมายฉบับที่เสนอคู่นะเพราะว่าไม่ไม่รับเลยไม่ใช่นโยบายรัฐบาล
ค่ะ
แต่สุดท้ายอยู่ๆร่างเดิมที่ไม่มีบรรษัทน้ำมันแห่งชาติไปแปลงร่างเป็นร่างที่มีบรรษัทน้ำมันแห่งชาติในมาตรา สิบทับหนึ่ง ในวาระสองเฉยๆเลยเติมยัดไส้เข้าไปเฉยๆเลย
เพราะนั้นมันผิดสองอย่างนะคะผิดตั้งแต่หนึ่ง
ฮะ
ไม่เห็นด้วยตั้งแต่แรก
ครับ
มันก็ต้องจบ
อืม
สองผิดตั้งแต่สอดไส้เข้ามาได้ยังไง
สอดไส้เลยสอดไส้เลย
สามก็คือเจตนาที่เอาเข้ามาเนี่ยมันจะมีความเปลี่ยนแปลงยิ่งใหญ่มากเลยนะคะเรื่องบรรษัทน้ำมันแห่งชาติจำได้ไหมคะว่าที่มีการเถียงกันอย่างหนักเลยเรื่องพรบปิโตรเลียมเนี่ย
ฮะ ครับ อืม
เขาต้องการที่จะให้ดึงน้ำมันทั้งหมดเนี่ยออกจากสัมปทานทุกอย่างที่เอกชนได้ไปจากการประมูลหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะคะและสองก็คือว่าให้รัฐบาลเป็นเจ้าของกิจการนี้เอง
ฮะ อืม
การที่ให้รัฐบาลเป็นเจ้าของกิจการนี้เองคำตอบก็คือให้จัดตั้งบรรษัทน้ำมันแห่งชาติ
ครับ
ทีนี้ถามว่าบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเนี่ยทำไมถึงหลุดไปหลุดไปก็เพราะว่ามันไม่มีคำตอบว่าบรรษัทน้ำมันแห่งชาติเนี่ย มันจะดีได้ยังไง
มันจะเข้ามาทำอะไรบ้าง
เข้ามาทำอะไรได้เนี่ยเขายังอธิบายได้แต่ถามว่ามันจะดีได้ยังไงทุกวันนี้เรามีรัฐวิสาหกิจเรายังต้องตั้งซุปเปอร์บอร์ดขึ้นมายกเลิก
เยอะเลยนะ อืม
ที โอ อาร์ของการรถไฟ
มากลั่นกรองอีกเลย
เราเพิ่งย้ายผอ.ขสมก.
ฮะ
ถูกไหมคะ
ครับ
แล้วก็มีการตั้งคำถามว่าบรรษัทน้ำมันแห่งชาติที่ขึ้นมาเนี่ยจะไม่ซ้ำรอยอะไรต่อมีอะไรที่เรากำลังเผชิญอยู่ทุกวันนี้ได้อย่างไร
ฮะ
จึงไม่ผ่าน
ครับ
เพราะทุกวันนี้เราไปไกลแล้ว
ฮะ
นะคะไปไกลที่เปิดประมูลแล้วก็มีการดูแลกัน
ครับ
อย่างเป็นระบบอยู่แล้วเพราะฉะนั้นสอดเข้ามาตรงนี้มีความหมายความผิดสำเร็จแล้วหรือยังคะ
ครับ อืม ก็ถ้าสนชลงมติรับวาระสองกับสามก็ประกาศใช้เป็นกฎหมายได้เลยนะ
ค่ะ
<laughs> ท่านหม่อมอุ๋ยก็เลยบอกว่าวิงวอนสนชต้องตัดมาตรานี้ออก
ดูให้ดี
เพราะว่ามันจะเป็นเรื่องที่ทำลายระบบเศรษฐกิจเป็นวิกฤตและเป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศล้าหลังไปอีกห้าสิบปีท่านยกไปถึงเรื่องของที่คุณอัญชลีพรบอกบริษัทน้ำมันสามทหารสมัยก่อนเลยที่ไปครอบคลุมเรื่องระบบการขายน้ำมันในประเทศทั้งหมดเลย
คือเรื่องนี้ทะเลาะกันมาเยอะนะคะแล้วก็มันเป็นเรื่องผลประโยชน์ที่สูงมาก
ฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันไม่มีทุนที่ลงไปละเลงกันในโซเชียล
ครับ ครับ
อย่างรุนแรงขนาดนี้หรอกนะคะ
อืม ทีนี้เทียบนิดเดียวคุณอัญชลีพรให้เห็นภาพชัดเจนก่อนหน้านี้ไม่ใช่ไม่เคยมีการยัดไส้แบบนี้นะครับ
ค่ะ
พระราชบัญญัตินิรโทษกรรมสุดซอยก็ยัดไส้แบบนี้แหละครับวาระหนึ่งผ่าน
อือฮึ
วาระสองกรรมาธิการขอแก้แปรยติเสร็จแล้วยัดเรื่องสุดซอยว่าใครที่ทำความผิดอะไรก็ตามจะได้รับการนิรโทษกรรมหมดแล้วก็รวบรัดพิจารณาในเวลาตีสี่นั่นคือประวัติศาสตร์ที่อัปยศที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วในประเทศนี้ครับ
ค่ะเดี๋ยวเราพักกันก่อนนะคะยังมีหลายเรื่องรออยู่ค่ะ